วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนคุณกวาง Channel นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ กวางก็จะพาพี่ๆนะคะ มาชมบอนสีนานาพันธุ์เลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกวางมาแบ่งให้แบบราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างนะคะพี่ๆค่ะเรนูนครนะคะ
แรกนะคะ
ต้นนี้นะคะ กวางขออนุญาตแบ่งพี่ๆนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะ ราคา หกสิบห้า บาทพอค่ะ หกสิบห้า บาทนะคะ เรนูนครค่ะ
นะคะพี่ๆค่ะนะชายชลนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะกวางเหลือแต่กระถางเล็กนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะคะกวางให้ราคาสามสิบเก้าบาทนะคะชายชลนะคะ
ต่อมานะคะพี่ๆขานะ รักเอ้ยนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะ ราคาพิเศษไปเลยนะคะ สี่สิบห้า บาทนะคะ ขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ
ต่อมานะคะ
ก็จะเป็นรักเอ้ยนะคะ เป็นฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ารักเอ้ยต้นนี้นะคะพี่ๆขานะกวางให้ราคา ห้าสิบห้า บาทนะคะ รักเอ้ยห้าสิบห้าบาทนะคะจะเป็นลูกไม้ใบพัดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ
ต่อมานะคะ
พี่ๆขานะเผื่อพี่ๆชอบนะคะ กระถางนี้นะคะพี่ๆขานะกวางให้ราคา สี่สิบห้า บาทพอค่ะ แพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะ สี่สิบห้าบาทนะคะนะคะ
ต่อมา
จะเป็นอ่าเกาะเกร็ดนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะ กวางแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะ ไซส์โตมากๆเลยนะคะ ขนาดนี้เลยนะคะ กวางให้ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะเกาะเกร็ดนะคะนะคะพี่ๆขานะนารีบุรพานะคะพี่ๆขานะอาของกวางที่สวนมีหลายต้นอยู่นะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะ
ต่อมานะคะ
นารีบุรพานะคะ กวางให้ราคานะคะพี่ๆขาหกสิบห้า บาทพอค่ะแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะหกสิบห้าบาทนะคะนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะ
ต่อมานะ
สีสวยมากๆเลยนะคะ ฟอร์มสวยนะคะต้นนี้ขออนุญาตห่อตุ้มดินให้พี่ๆนะคะ ราคา สี่สิบบาทพอค่ะนะคะจะเป็นมนต์สวรรค์นะคะ
ต่อมา
มีเยอะมากๆเลยนะคะมนต์สวรรค์นี้จะเป็นอ่าบอนสีอ่าใบใหญ่นะคะ พี่ๆขานะต้นนี้นะคะ กวางให้ราคาห่อตุ้มดินให้นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทพอค่ะ
มานะคะ
จะเป็นเดซินี่นะคะ พี่ๆขานะต้นนี้นะคะ กวางขออนุญาตห่อตุ้มดินให้พี่ๆนะคะ ไซส์โตมากๆแล้วนะคะ ต้นนี้นะเดชินี่ห่อตุ้มดินให้ราคา สี่สิบห้า บาทพอค่ะดารานพรัตน์นะคะ
ต่อมานะคะ
พี่ๆขานะ น้องเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ น่าจะแผงนะคะ พี่ๆขาต้นนี้นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ ต้นนี้กวางขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ กวางให้ราคา สี่สิบ บาทพอค่ะกระบี่นายร้อยนะคะ
นะคะจะเป็น
พี่ๆขานะ กวางขออนุญาตห่อตุ้มดินให้นะคะ ราคา เก้าสิบบาทนะคะ ไซส์โตมากๆเลยค่ะต้นนี้มณีล้อมเพชรนะคะ
ต่อมานะคะ
ต้นนี้ขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะ ราคา หกสิบ บาทนะคะนะคะอ่ามีชื่อว่าเทพสายฟ้านะคะ
ต้นนี้
พี่ๆขานะ กวางขออนุญาตส่งทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เทพสายฟ้านะคะ มีหัวนะคะ พี่ๆขานะ ดูโคนน้องก่อนนะคะ ต้นนี้นะ มีหัวนะคะ
มานะคะ
พี่ๆขานะ หลวงตาเมืองนะคะ พี่ๆขานะ กวางขออนุญาตห่อตุ้มดินให้นะคะ ไซส์โตมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะ กวางให้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทพอค่ะพี่ๆขานะ
นะคะ
สุวรรณสอนนะคะ พี่ๆขาโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเช้าๆวันนี้นะคะ พี่ๆขานะ กวางขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะ ราคา
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะสุวรรณสอนนะคะนะคะจะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขานะใบหอกนะคะพี่ๆขาสวยมากเลยนะคะต้นนี้นะกวางขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะกวางให้ราคารากเดินดีมากๆเลยนะคะพี่ๆขานะต้นนี้หนูให้ราคาหนึ่งร้อย
มา
หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่ๆขานะต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะเจ้าปอแก้วนะคะพี่ๆขานะกวางให้ราคาสี่สิบห้าบาทนะคะเจ้าปอแก้วนะคะมีสองกระถางนะคะอันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะพี่ๆขานะ
มานะคะ
อันนี้กระถางที่สองนะคะ ราคาสี่สิบห้าบาทนะคะเจ้าปอแก้วนะคะ
และพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับ มีไม้เหลืองไหมนะครับ นี่จัดให้พิเศษต้นนี้นะครับ ไม้เหลืองสวยๆแบบนี้นะครับ ไม้เมล็ดนะครับ จัดให้ในราคาเพียงแค่ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ
นี้นะครับครับ
เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าณเมืองนนท์นะครับ แต่ว่าเขาเป็นแผงกึ่งใบกลมนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ว่าปลายจะแหลมอยู่นะครับ ก็ให้เป็นหน้าแผงสวยๆแบบนี้ในราคาต้นนี้เป็นกอเลยนะนี่ กอเลยเอาไปแยกเองนะครับ ส่งห่อตุ้มเนาะต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ เป็นยกสิทธิ์นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ใครอยากได้กระถางนี้พิเศษนะครับ ใครอยากได้ส่งทั้งกระถางนะ ไม้เมล็ดยกสิทธิ์ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ
นะคะพี่ๆขาหนุมานประสานกายนะคะบ้านไหนยังไม่มีนะคะกระถางนี้กวางขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะราคาเจ็ดสิบบาทนะคะหนุมานประสานกายนะคะจะเป็นเท้าทองอินนะคะพี่ๆขานะน้องลูกดกมากๆเลยนะคะพี่ๆขามีสามต้นเลยนะคะในกระถางนี้นะกวางขายแพ็คแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะพี่ๆขานะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเท้าทองอินนะคะจะเป็นลูกไม้นะคะใบหอกนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะกวางให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเช้านี้เลยนะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่ขานะเป็นลูกไม้นะคะแม่อุ้มฝักเป็นปีศาจแดงนะพี่ๆนะกระถางนี้นะคะกวางให้ราคาพิเศษนะคะพี่ๆขานะสี่สิบห้าบาทพอค่ะนะคะพี่ๆขานะเป็นลูกไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะกวางให้ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะพี่ๆขานะเจ็ดสิบบาทนะคะห่อทั้งกระถางให้เลยนะคะต้นนี้นะคะราคาเจ็ดสิบบาทค่ะพี่ๆขานะปีศาจแดงแผงนะคะพี่ๆขานะกวางขออนุญาตห่อทั้งกระถางนี้ให้เลยนะคะราคานะคะพี่ๆขานะเจ็ดสิบบาทค่ะพี่ขานะมณีล้อมเพชรแผงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขานะกระถางนี้นะคะกวางแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะกวางให้ราคาพิเศษนะคะพี่ๆขานะเจ็ดสิบห้าบาทพอค่ะพี่ๆขานะพบรักนะคะอ่าต้นนี้จะเป็นอ่าด่างนะคะพี่ๆขานะไซส์โตมากๆเลยนะคะกวางขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะราคาเจ็ดสิบบาทนะคะพี่ๆขานะพบรักนะคะพี่ๆขานะยอดมงกุฎนะคะไซส์โตมากๆเลยนะคะกวางขออนุญาตแพ็คอ่าห่อตุ้มให้นะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะหนูให้ราคาหกสิบบาทพอค่ะนะคะพี่ๆขานะเมืองนนท์นะคะขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะกวางให้ราคาสี่สิบห้าบาทนะคะณเมืองนนท์นะคะสี่สิบห้าบาทนะคะเป็นลูกไม้นะคะสีออกแบบอย่างนี้เลยนะพี่ๆมีหน่อด้วยนะคะ
ต่อมานะคะ มานะคะ นี้นะคะพี่ๆคะ ต่อมานะคะ นี้นะคะ ต่อมานะคะพี่ มานะคะ นี้นะคะ ต้นต่อมา นะคะจะคะ
ต้นนี้นะคะราคาขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา แปดสิบบาทพอค่ะนะคะพี่ๆค่ะนะต้นนี้จะเป็นลูกไม้น้องจะเป็นออกสีชมพูอ่อนๆ
ต่อมา
ออกส้มๆนะพี่ๆค่ะต้นนี้นะแต่ว่าสวยมากๆเลยนะคะต้นจริงนะคะกวางให้ราคาแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะราคาห้าสิบบาทพอค่ะสีสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้ชื่อว่านารายณ์นฤมิตนะคะพี่ๆค่ะนะ
นี่นะคะมี
สีสวยมากๆเลยนะคะต้นจริงนะคะแล้วก็ไซส์ฟอร์มสวยแล้วนะคะต้นนี้นะคะกวางให้ราคาห่อทั้งกระถางให้เลยนะคะราคาห้าสิบห้าบาทพอค่ะนารายณ์นฤมิตนะคะ
นี้นะครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับและที่อยากจะเซอร์ไพรส์ก็คือเขากำลังจะมีดอกครับเห็นไหมครับนี่เขากำลังจะออกดอกครับใครอยากเอาไปผสมนะครับนี่เป็นนอกตู้ด้วยนะครับต้นนี้ผมแบ่งให้ทั้งกระถางนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับสวยมากครับบอกเลยครับต้นนี้
นะคะมีชื่อว่าพัชรามณีนะคะพี่ๆขานะบอนต้นนี้สีสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะกวางให้ราคานะคะแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะต้นนี้นะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะนะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ
นะคะพี่ๆคะ
ลูกไม้สีสวยแล้วก็ฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะกวางให้ราคานะคะยกสิบไปเลยนะคะต้นนี้นะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะนะคะเจ้าจักรพรรดิสวยๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อมานะคะพี่ๆขานะกวางขออนุญาตส่งทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะราคาแปดสิบบาทนะคะพี่ๆขานะสวยมากๆเลยนะคะพี่ขาโรสนะคะต้นนี้มีหัวนะคะพี่ๆขากวางขออนุญาตแพ็คอ่าห่อตุ้มดินให้พี่ๆนะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะโรสสวยๆแบบนี้
ต่อมานะ มานะคะพี่
นี้นะครับเป็นลูกไม้เหลืองส้มนะครับราคานะครับโอ้โหแบ่งปันกันเลยส่งทั้งกระถางนะกระถางหกนิ้วนะครับนี่จัดให้กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่อันนี้หน้านี้นะครับนี่แล้วก็มีอีกหน้าหนึ่งเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดนะครับนี่อย่างนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับให้ในราคาพิเศษไซส์ใหญ่ๆกันเลยครับนี่นะครับเป็นลูกไม้ป้ายส้มนะครับนานๆจะมีมาทีนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับต้นนี้พิเศษใน
เลยค่ะ
อี พี นี้นะครับปกติขายสี่ร้อยกว่าบาทนะครับเอาจัดให้พิเศษนะครับนี่สามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับเป็นทรัพย์พูนผลแผงนะครับนี่ใครสนใจอยากได้เอาไปเลยนะครับกระถางนี้นะหกสิบบาทเองชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองนะครับนี่ไซส์ไม่เล็กนะครับนี่ใหญ่แล้วนะครับนี่เห็นไหมครับสวยๆแบบนี้ส่งทั้งกระถางไปเลยนะครับนี่รัตนรุ่งเรืองนะครับนี่จัดให้เจ็ดสิบ
ครับมีครับ
นี่นะคะมีชื่อว่าอรสานะคะพี่ๆขานะฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะกวางขออนุญาตแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะราคานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
บาทเท่านั้นเองครับ แล้วเรามาปิด อี พี กันด้วยต้นนี้นะครับศิลาจักรพรรดินะครับโอ้ยหายากนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับศิลาจักรพรรดิกระถางนี้แปดนิ้วเลยนะครับผมส่งทั้งกระถางนะครับใครสนใจศิลาจักรพรรดิต้นนี้นะครับจัดให้พิเศษเลยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรามีบอนสีมาให้ชมในทุกๆวันนะครับสำหรับ อี พี ต้องลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ